สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบ เกษตรอินทรีย์ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็น Ep.2 นะคะสำหรับการมาดูนาของเรานะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขับมอเตอร์ไซค์ไปดูนะคะ เราจะพา ไปดูค่ะ อันนี้นะคะ ซ้ายมือเป็นแถบข้างเคียงนะคะ ขวามือเป็นแถบของเรานะ พื้นที่ 17 ไร่นะ เดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆค่ะ ว่าการเจริญงอกงามของเมล็ดพันธุ์เป็นยังไงบ้าง ขับมือเดียวไม่ได้เดี๋ยวกันเดี๋ยวพาดูนะคะ อันนี้ ว้าว สีอาจจะตกไปสักหน่อย วันที่ 5 ค่ะวันนี้ โน่นบ้านเราอยู่นู่น อันนี้นะเรามาคนเดียว เลย พาดูไม่ทั่วถึง อันนี้มาจอดอยู่ประมาณกึ่งกลางของพื้นที่นะคะ อันนี้มองไปตรงนู้น อันนี้คือต้นนา แล้วก็จะมีคันขั้นกลางระหว่างนี้ อันนี้เป็น กระทงปลายนานะ พื้นที่เนี่ยมันแต่ก่อนนะมันตรงนี้นะคะ จะบอกว่าแต่ก่อนตรงนี้เป็นลำรางป่าเฟื้อหมดเลยนะคะ ไปประมาณแบบ ประมาณนู่นนะคะ เลยต้นมะพร้าวนู่นนะถึงต้นมะม่วงตรงนู้นนะเป็นลำรางไปประมาณแบบ2 ไร่ 3 ไร่อะแล้วก็ทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆคือมันต้องใช้ทุนสูงถ้ากรณีที่นาเป็นลำรางพาดผ่านอย่างเงี้ยต้องกบต้องกบต้องเอาแมคโครมาดันเอา แมคโครมาจกแล้วก็เอารถแทรกเตอร์มาดันแบบไปเรื่อยๆไปเรื่อยจนปัจจุบันพื้นที่เป็นอย่างนี้แล้วแต่มันยังมีการพุอยู่ พื้นที่ยังถือว่ายังไม่เสมอนะมองด้วยตาเราว่าเสมอนะจริงมันไม่เสมอนะคะ มันพุมากเลย ตรงนี้เราก็ต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วพื้นที่นาบ้านเราเนี่ยก็คือต่ำกว่าเพื่อนเห็นไหมมันต่ำก็คือข้อเสียของพื้นที่ต่ำถ้าคันนาตรงเนี้ยค่ะมันเป็นคันนาที่เล็กอะค่ะถนนเนี่ยมันเป็นคันนาที่เล็กแต่ก่อนมันจะเป็นคันนาแค่ เขาจะ แถบข้างเคียงเนี่ยเราจะทำพื้นที่แค่มีรถกระบะที่หว่านปุ๋ยหว่านข้าวอะไรเนี่ยค่ะแค่ข้างเดียวอีกข้างจะเป็นแค่คันนา มันก็จะเป็นพื้นที่น้อยแค่ประมาณ1 ศอกอะไรเงี้ยถ้าพื้นที่เราต่ำน้ำข้างเคียงเนี่ยจะมาไหลมาตรงเราข้อเสียก็คือเวลาเราหว่านข้าวเนี่ยเราต้องรอจังหวะให้เขาแบบ ไม่ต้องการน้ำก่อนให้ต้องการแบบ มันจะมาเสียที่เราถ้าเราหว่านข้าวไปน้ำมาตกอ่ะมันทำให้แห้งไม่ได้ไงคะนี่แหละข้อเสียแต่เราก็พยายามทำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็สำเร็จเองอันนี้นะจ๊ะ ขณะนี้เวลา 5 โมง อ๋อ5 โมงจะครึ่งแล้ว อันนี้เรามาดูนะ ปลายนาสุดเลย ปลายนาก็จะมีคลองส่งน้ำอีก บ้านเราน้ำอุดมสมบูรณ์นะ อันนี้แถบข้างเคียง อ่ะเดี๋ยวเปรียบเทียบกันให้ดู จะเห็นว่าฝามือบ้านเราเนี่ย นาเนี่ยจะต่ำกว่าเขาเห็นไหม แต่มัน มีถนนที่ว่าเราใช้ มันใหญ่น้ำมันก็เลยไม่มาถึงกัน จนแบบ ข้างนู้นนะคะเขาก็จะสูงกว่าที่ข้าวเขาเขียวๆนะ เราจนเลยต้องขุดเนี่ย ขุดหลอดเพื่อให้น้ำมันตกเขาเรียกเป็นบ่อเป็นหลอดหรือภาษาเราเขาเรียกหลอด ขุดหลอดน่ะ ประมาณ2 ศอกให้น้ำมันตกตลอดอะค่ะ ตลอดไปนานู่นเลยต้นมะพร้าวไปตรงนู้นนะที่เรา พาลงครั้งแรกอะที่เราบอกว่าแบ่งกลางกระทงนะ แล้วก็ปลายสุดนะ ปลายสุดเนี่ยปกติอะทำนาจะไม่ค่อยได้ข้าวหรอกที่มันไม่เสมอแล้วก็หญ้าจะขึ้นเยอะเดี๋ยวไปดู อันนี้ของเพื่อนบ้านเขาก็ทำไม่ได้เห็นไหมปลายนา ของทุกเจ้าก็จะเป็นอย่างนี้ดูเถน้ำอย่างกับทะเล อันนี้น้องชายมาขอดน้ำนะ ขอดน้ำเขาให้ขอดลงไปนะ อันนี้ ขอดน้ำออกจากกระทงนี้เพราะว่าเดี๋ยวข้าวมัน เพราะว่าไม่ตอนนี้ไม่ต้องการน้ำแล้ว นี่ขอด จะขอดให้แห้ง นี่นะ อันนี้ยังทำไม่ได้นะ พื้นที่ตรงนี้ดูน้ำเต็มกันไปหมดแล้ว โชคดีที่เขาให้ขอดน้ำนะ เพราะเขาก็ทำไม่ได้เหมือนกัน ฝั่งอันนี้17 ไร่เป็นข้าว400นะ ซื้อพันธุ์ข้าวจากเพื่อนบ้านนะ เนี่ยถ้าน้ำมันขังอย่างเงี้ยมันจะไม่งอกไง มันจะเน่าเพราะเราทำร่องแล้ว แล้วมันไม่ตกเราก็ต้องพยายามขอดน้ำที่บ้านเราเรียกภาษาเราเรียกขอดน้ำนะ เนี่ยมาตั้งเครื่องทิ้งไว้ จ้าเดี๋ยวต่อไปเราจะอัปเดต เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความคืบหน้าของนาเรานะให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เกษตรอินทรีย์ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตกันด้วยนะคะ